สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับครูโต้งนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ ในชั่วโมงที่4นะครับ ชั่วโมงที่4นี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงาน flowchart นะครับ เดี๋ยว flowchart คืออะไร flowchart เป็นยังไงเราเคยได้ยินไหมครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายความหมายของคำว่า flowchart ผังงาน flowchart ก่อนนะครับ การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart นะครับ flowchart หรือผังงานเนี่ย ก็หมายถึงแผนผังแสดงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับ โดยมีสัญลักษณ์หรือคำอธิบาย โดยมีขั้นตอนการทำงานตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ เราสังเกต มาโดยตลอดเลยตั้งแต่ หน่วยที่2ที่3ไปจนถึงหน่วยที่4นะครับ ก็จะมีการทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ จากลำดับแรก ไล่เรียงมาจนถึงลำดับสุดท้าย จะไม่มีการ ลัดขั้นตอนนะครับ เราต้องทำงานเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะครับ ทีนี้ ผังงานหรือ flowchart นะครับ มีสัญลักษณ์ยังไง มีคำอธิบายยังไง เรามาดูกันต่อนะครับ สัญลักษณ์ของผังงานหรือ flowchart นะครับ ก็จะเป็น รูป แต่ละรูปเห็นไหมครับ มีแต่ละรูปมีสัญลักษณ์แต่ละแบบแตกต่างกันออกไปนะครับ และก็จะมีความหมาย เดี๋ยวเรามาดูแต่ละอันเลยนะครับ ว่ามีความหมายยังไง เริ่มจากรูปแรกนะครับ ก็จะเป็นรูปวงรีอย่างนี้นะครับ แทนจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของการทำงานนะครับ ก็จะอยู่ ข้างบนสุดแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับ ต่อมาก็เป็นรูปลูกศรเห็นไหมครับ ลูกศรมีขึ้น ลูกศรขึ้นกับลูกศรลงเห็นไหมครับ ก็จะแทนทิศทางการดำเนินงานนะครับ ทีนี้ รูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าเห็นไหมครับ ก็จะแทนการดำเนินงานนะครับ หรือการประมวลผลนะครับ ต่อไปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมอีกเหมือนกันครับ แต่คนละ อย่างนะครับ ก็จะเป็นการนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่า ทางแป้นพิมพ์นะครับ ก็คือ สัญลักษณ์เนี้ย สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ จะแทน ข้อความหรือข้อมูลทุกอย่างที่เราสั่งการไปทางผ่านทางแป้นพิมพ์นะครับ สัญลักษณ์นี้จะแทน นะครับ ต่อไปนะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นรูป สี่เหลี่ยมอีกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น รูปทรงที่แตกต่างกันนะครับ แต่ละอัน อันนี้ก็จะแทนการ ตัดสินใจนะครับ หรือเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวครูจะ มีผังงาน อธิบายให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น จุดวงกลมนะครับ จุดวงกลมก็จะแทนนะครับ ความหมายคือเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้ รูปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรูปนะครับ จะเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ ก็คือสัญลักษณ์ การแสดงผลบนหน้าจอนะครับ ก็อย่างเช่น เราพิมพ์อะไรเข้าไปในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะแสดงผลทางหน้าจอ ให้เราได้เห็นนะครับ นี่ก็คือสัญลักษณ์ที่แสดงแทนตัวนั้นนะครับ ทีนี้ สุดท้ายนะครับ สัญลักษณ์ที่เป็น รูปร่างแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เอียงๆหน่อยนะครับ ก็จะแทนการนำเข้าข้อมูล หรือนำออกข้อมูลเข้าหรือข้อมูลออกนะครับ ทั้งสองอัน โดยที่ไม่ระบุว่าเป็นข้อมูลที่มาจากอะไรนะครับ ไม่ได้ระบุว่ามาจากคีย์บอร์ดอย่างเดียวนะครับ เป็นการนำเข้านำออกข้อมูลโดยที่ไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ ทีนี้ เรามาดูต่อไปนะครับ ผังงานแบบ โครงสร้างเรียงลำดับนะครับ อย่างที่ครูอธิบายไปตั้งแต่แรกว่า ผังงานหรือ flowchart เนี่ยมันจะแบ่งย่อยออกเป็น2อย่างนะครับ ก็คือผังงานโครงสร้างแบบ เรียงลำดับนะครับ แล้วก็ผังงานโครงสร้างแบบทางเลือกนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นเลย แล้วก็มีลูกศรลงมา ไล่ลงมาด้านล่างครับ ก็เรียงลำดับลงมา ก็จะเป็นอะไรครับ นี่ ถ้าเราป้อนข้อมูลนะครับ ป้อนข้อมูลเข้าผ่านแป้นพิมพ์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ครับ แทนการรับข้อมูล จากแป้นพิมพ์นะครับ ทีนี้ ก็จะมีอะไรครับ ลำดับลงมาอีกอันนึงก็จะเป็นการแสดงชื่อหรือการแสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ เราป้อนชื่อแล้วนะครับ แล้วก็ ลำดับต่อมาชื่อที่เราพิมพ์เข้าไปที่เราป้อนเข้าไปนะครับ ก็จะแสดงผลออกทาง หน้าจอนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ สิ้นสุดแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอน นี่คือผังงานแบบโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะครับ ก็คือทำงานตั้งแต่ ข้างบนมาเริ่มต้นมา แล้วก็ทำ ลำดับถัดไปนะครับ ป้อนชื่อทางแป้นพิมพ์นะครับลำดับต่อไปก็คือแสดงชื่อแสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ เราพิมพ์อะไรเข้าไปเราป้อนข้อมูลอะไรเข้าไป ก็จะแสดงผลทางหน้าจอนะครับ แล้วก็สิ้นสุดการทำงานนะครับ อันนี้คือ ผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างง่ายๆ ให้พวกเราได้มองเห็นภาพก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นผังงานโครงสร้างแบบทางเลือกนะครับ ก็จะแตกต่างกับ ผังงานโครงสร้างแบบลำดับนะครับ ถ้าผังงานโครงสร้างแบบลำดับก็จะไล่เรียงมาเลยใช่ครับ เริ่มต้นป้อนชื่อ แล้วก็ป้อนรหัสทำงานไล่ไล่ไล่ลงมา จนถึงจุดสิ้นสุดใช่ไหมครับ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีทางเลือกอะไรนะครับ ก็คือทำตามลำดับขั้นตอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลำดับจนถึงสิ้นสุดนะครับสุดท้าย และทีนี้โครงสร้างแบบทางเลือกนี้มันแตกต่างยังไงนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เราจะเข้าใช้งาน Facebook ใช่ไหมครับ เราจะเข้าใช้งาน Facebook เนี่ย เราจะต้องทำยังไง แล้วถ้าเราเอามาเขียนเป็นโครงสร้างเนี่ย โครงสร้างเป็นผังงานเป็น flowchart นะครับ เป็นโครงสร้างแบบทางเลือกเนี่ย จะเขียนได้ยังไงใช่ไหมครับเรามาดูนะครับ อันดับแรกการเขียนผังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบทางเลือก หรือแบบโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะครับ จะต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งจะต้องมีเลยนะครับ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดนะครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรมมัน ทำงาน ครบนะครับ เริ่มตั้งแต่จะเริ่มต้นจนสิ้นสุดนะครับ ทีนี้ ยกตัวอย่างการเข้าใช้งาน Facebook นะครับ เราก็เริ่มจากจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บทำไงครับ ขั้นตอนต่อไป กรอกชื่อผู้ใช้ใช่ไหมครับ กรอก username ต่อมานะครับ ก็กรอกรหัสผ่านใช่ไหมครับ เวลาเราจะเข้า Facebook ใช่ไหมครับ ทีนี้ ก็จะมีการ ตัดสินใจนะครับ เป็นโครงสร้างแบบทางเลือกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการตัดสินใจว่า รหัสอันดับแรกชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้ที่เราป้อนเข้ามาเนี่ย ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็จะมาทำงานในเงื่อนไขต่อไปอีกนะครับ แล้วก็มาตัดสินใจอีกว่า รหัสผ่าน ที่กรอกถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็ สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้ใช่ไหมครับ ก็สิ้นสุดการทำงานนะครับ แต่ถ้ากรอกไม่ถูกต้องทำไงครับ เริ่มต้นมากรอกชื่อผู้ใช้กรอกรหัสผ่านนะครับ มาตัดสินใจตรงนี้ กรอกชื่อผู้ใช้ไม่ถูกต้อง นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าระบบได้ใช่ไหมครับ ถ้ากรอกชื่อผู้ใช้ถูกต้อง แต่รหัสผ่านไม่ถูกต้องก็เป็นยังไงครับ เหมือนเดิมครับ ก็มาตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจว่าถูกไหม ถ้าถูกก็เข้าใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ รหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องวนกลับมาทำ จุดเริ่มต้นใหม่นะครับ ต้องมากรอกชื่อผู้ใช้กรอกรหัสผ่าน จนถูกต้องนะครับ ถึงจะเข้าระบบได้ ถึงจะเข้าใช้งาน Facebook ได้นะครับ นี่คือความแตกต่างของ โครงสร้างแบบทางเลือกกับโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะครับ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่าง นะครับ ในชีวิตประจำวันของพวกเราเลยนะครับ ว่าเราจะสามารถเอามาเขียนเป็น ผังงาน flowchart ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูนะครับว่าเราใช้ผังงานนะครับ ในชีวิตประจำวันของเรายังไงนะครับครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ ยกตัวอย่างของการถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปทุกคนน่าจะเคยถ่ายรูปกันอยู่แล้วแหละนะครับ เราเอามาเขียนเป็นผังงานได้ยังไงผังงานแบบเรียงลำดับเห็นไหมครับ ก็จะมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ต้องมีนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ ไล่เรียงลงมาเลยนะครับแล้วก็ต้องเปิดกล้องนะครับเปิดกล้องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แล้วก็บางคนอาจจะเข้าไปตั้งค่ากล้องก่อน ว่าเปิดแฟลชไม่เปิดแฟลชนะครับก็ไปตั้งค่ากล้องก่อนนะครับก็เรียงลำดับลงมา ลำดับถัดไปทำอะไรครับ ตั้งค่ากล้องเสร็จแล้วจะถ่ายรูปก็ โฟกัสภาพก่อนเราจะถ่ายอะไรนะครับก็โฟกัสให้ภาพชัดเจนก่อนถ้าเราไม่โฟกัสมันก็เป็นไงภาพก็เบลอใช่ไหมครับ ต่อไปก็ พอโฟกัสภาพได้แล้วสุดท้ายก็กดชัตเตอร์นะครับ เราก็จะ สิ้นสุดการทำงานก็จะได้รูป ที่เราต้องการนะครับนี่คือการเขียนผังงานนะครับต่อไป เขียนผังงานนะครับ เขียนผังงานแบบลำดับนะครับ โดย ใช้ตัวอย่างการถ่ายรูปนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้ อีกอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นผังงานแบบ ทางเลือกนะครับ ผังงานแบบทางเลือกนะครับ ครูจะมีคำถามนะครับให้พวกเราลองคิดไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะมีนะครับเหตุการณ์ของลิปตานะครับเด็กหญิงคนนี้ชื่อเด็กหญิงลิปตานะครับ จะเดินทางไปโรงเรียนนะครับ ไปโรงเรียนจะต้องไปให้ทันโรงเรียน8 โมงเช้านะครับ ไปให้ทัน8 โมงเช้านะครับ เรามาดูนะครับจากสถานการณ์ปกตินะครับ ลิปตาจะไปโรงเรียนทันเมื่อออกจากบ้าน7 โมงเช้านะครับ ทุกๆวันเนี่ยถ้าเหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรก็ออกจากบ้าน7 โมงเช้านะครับ ก็ ไปทัน นึงครับไปโรงเรียนทัน8 โมงเช้านะครับ แต่ถ้าไม่ปกติล่ะนะครับ ถ้าวันนี้ฝนตก ลิปตาออกจากบ้าน7 โมงเช้าเหมือนปกติจะไปโรงเรียนไม่ทันเห็นไหมครับ ไม่ปกติยังไงอย่างเช่นนะครับ วันนี้ฝนตก ลิปตาออกจากบ้าน7 โมง ฝนตกเป็นไงครับก็อาจจะเกิดรถติดใช่ไหมครับรถเยอะเดินทางยากลำบากนะครับ ถ้าออกจากบ้าน7 โมงปกติเนี่ย ลิปตาก็ ไปโรงเรียน ไม่ทันนะครับไปโรงเรียนไม่ทัน8 โมงนะครับ แต่ถ้าปกติเนี่ย ไม่มีอะไรไม่มีเหตุการณ์อะไรก็ออกจากบ้านปกติครับ7 โมงก็ทันนะครับไปทันโรงเรียน8 โมงเช้านะครับทีนี้ เราจะเอามาเขียนเป็นอัลกอริทึมในการแก้ปัญหา ให้ลิปตายังไงนะครับเอามาเขียนเป็นผังงานเป็น flowchart แก้ปัญหาให้ลิปตายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ อันดับแรกใช่ไหมครับ อันดับแรกนะครับ การเดินทางไปโรงเรียนของลิปตานี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ลิปตาเดินทางไปโรงเรียนนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องมีเงื่อนไขเช็คก่อนนะครับว่า วันนี้เนี่ย ลิปตาไปโรงเรียนนะครับฝนตกหรือไม่ใช่ไหมครับ ถ้าฝนตกเป็นยังไงครับ ถ้าฝนตกถ้าวันนี้ฝนตก ลิปตาจะต้อง ออกจากบ้านก่อน 7 โมงเช้านะครับ ถึงจะไปโรงเรียนทัน นะครับ8 โมงเช้าใช่ไหมครับต้องออกก่อนเวลาถ้าฝนตกว่ารถมันจะติดนะครับ หรือเดินทางลำบากนะครับทีนี้ ถ้าฝนไม่ตกล่ะถ้าฝนไม่ตกก็มาเช็คนะครับถ้าฝนตกก็ต้องออกจากบ้านเช้าหน่อยนะครับก่อน 7 โมงแต่ถ้าฝนไม่ตกลิปตาก็ต้องออกจากบ้านปกติ 7 โมงเช้าก็เดินทางไปถึงโรงเรียนทันนะครับ8 โมงเช้า ก็ทันเวลานะครับ นี่คือการเขียน flowchart นะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับในชีวิตประจำวันของพวกเราเลยเราพบเจอปัญหาทุกอย่างเลยครับ เราอาจจะใช้ เราจะรู้แหละว่าแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ทำยังไงอ่ะฝนตก ก็ต้องรีบออกจากบ้านเพื่อไปโรงเรียนให้ทันใช่ไหมครับแต่ว่า เราอาจจะ คิดเป็นขั้นเป็นตอนเนี้ย เราต้องเอามาเขียนเป็นผังงาน flowchart อย่างเงี้ยเรายังไม่เคยเขียนเราจะเอามาเขียนยังไงนะครับให้เป็นขั้นเป็นตอนให้คนอื่นที่มาดูกับเราด้วยเนี่ยก็จะรู้ว่า เรามีวิธีการแก้ปัญหาการเดินทางไปโรงเรียน แบบนี้นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ ฝนตกถ้าเกิดเหตุการณ์ปกติครับทำยังไงเราจะไปโรงเรียนได้ทันเวลานะครับเราก็จะมีลำดับ ความคิดนะครับ การแก้ปัญหาการแก้ไขปัญหาแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ความรู้ไปแล้วในเรื่องของการ เขียนอัลกอริทึมนะครับ แบบ flowchart แบบผังงานนะครับก็มีอยู่2แบบตามที่ครูได้อธิบายไปนะครับ วันนี้นะครับ ได้ทำโจทย์2ข้อนะครับก็ฝากนักเรียนเหมือนเดิมนะครับ ก็หมั่นทบทวนนะครับหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นจากอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือเรียนหรือจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับก็ ศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมครูย้ำ ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพบกันวันเปิดเทอมครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการเรียนการสอนในเรื่องของ การเขียนผังงานแบบ flowchart แล้วนะครับ ก็จะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับครับ